สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสรุปผลการเลือกตั้งท้องถิ่นที่น่าจับตามองในสหราชอาณาจักร ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่สำคัญหลายจุดค่ะ ไฮไลท์สำคัญของการเลือกตั้งครั้งนี้คือชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์ของพรรค Reform UK โดยพวกเขาชนะการเลือกตั้งซ่อมในเขตรันคอร์และเฮลสบีด้วยคะแนนเสียงเฉียดฉิวเพียง หก คะแนน และยังคว้าตำแหน่งนายกเทศมนตรีในเกรเตอร์ลินคอนเชียร์ได้อีกด้วยนะคะ สะท้อนให้เห็นถึงกระแสความนิยมที่เพิ่มขึ้นของพรรคนี้ค่ะพรรคแรงงานยังคงรักษาฐานเสียงในหลายพื้นที่ โดยชนะการแข่งขันนายกเทศมนตรีในนอร์ทไทไซด์ ดอนคาสเตอร์ และเวสต์ออฟอิงแลนด์ ส่วนพรรคอนุรักษ์นิยมเผชิญกับความพ่ายแพ้อย่างหนักค่ะ โดยสูญเสียที่นั่งในสภาท้องถิ่นไปมากกว่า หกสิบ ที่นั่งทั่วประเทศ ผลการเลือกตั้งส่งผลให้สภาเทศมณฑลนอร์ททัมเบอร์แลนด์ไม่มีพรรคใดครองเสียงข้างมาก ในขณะที่ Reform UK มีแนวโน้มที่จะควบคุมสภาเทศบาลเขตลินคอนเชียร์และสตัฟฟอร์ดเชียร์ค่ะ นอกจากนี้ยังมีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีอีกสองแห่งในเคมบริดจ์เชียร์ ปีเตอร์โบโร ฮัน และอีสต์ยอร์กเชียร์ ซึ่งผลการนับคะแนนจะทยอยประกาศออกมาในช่วงบ่ายและเย็นของวันศุกร์นี้ค่ะ การเลือกตั้งครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางภูมิทัศน์ทางการเมืองของสหราชอาณาจักร โดย Reform UK กำลังท้าทายพรรคการเมืองหลัก และพรรคอนุรักษ์นิยมกำลังเผชิญกับความท้าทายอย่างหนักในหลายพื้นที่ M Family Life in the UK มอมเองก็จะติดตามผลการเลือกตั้งที่เหลือ แล้วก็ออกมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันแบบนี้อีกนะคะ ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ follow ติดตามกันไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับสหราชอาณาจักร